Muss schon ein bisschen lieb sein zu ihm jetzt.
มานี่มา komm.
Zu ihm.
Komm her. Komm. Komm her. Komm zu mir. Komm. เดี๋ยวจะได้ไปอาบน้ำอ่ะ อันนี้อุ้ย
สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะจากเมืองชนบทสเตอร์ซิง วันนี้บีกับแฟนค่ะ จะตัดขนให้น้องโทนี่นะคะ ตอนนี้ขนเขาก็เริ่มยาวแล้ว แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนค่ะ อากาศที่ออสเตรียก็ค่อนข้างที่จะร้อนมากๆนะคะ เราก็เลยจะต้องตัดขนให้โทนี่ค่ะ ปีหนึ่งนะคะบีก็จะตัดประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งค่ะ บีชอบให้โทนี่เขาอะขนสั้นๆนะคะ บีว่าเขาน่ารักดีค่ะ เราตัดขนให้เขาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาเขาไปอาบน้ำค่ะ ที่ออสเตรียนะคะ เวลาที่เราอ่ะจะไปตัดขนหมาเขาก็มีบริการนะ
ไปไปอาบน้ำโทนี่
แต่ว่าราคานะคะมันค่อนข้างที่จะแพง
โทอาบน้ำนะคะก็จะได้อาบ
มันก็จะอยู่ที่ แปดสิบ
มาเร็ว
ยูโรนะคะ ถึง หนึ่งร้อย ยูโร ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันแปดร้อย บาทถึง สามพันห้าร้อย นะคะ พวกเราอะค่ะว่ามันค่อนข้างที่จะแพงนะ เพราะว่าก็ไปตัดขนตัดเล็บแล้วก็อาบน้ำให้น้องนะคะ เราก็ทำกันเองดีกว่านะคะ ก็คือเป็นการประหยัดด้วย ประหยัดทั้งเงินแล้วก็ประหยัดทั้งเวลาค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเราอ่ะจะต้องเดินทางพาน้องหมานะไปตัดขน เราก็จะต้องขับรถไปนะคะ ไหนจะค่าน้ำมัน ค่าตัดขนแล้วก็เสียเวลานะคะ แต่ตัดอยู่บ้านอ่ะก็ออกมาไม่ค่อยสวยเท่ากับร้าน แต่ก็โอเคนะคะ ดีกว่าแบบไม่ตัดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ตอนเช้าค่ะ พวกเราพากันตัดขนให้โทนี่เสร็จ บีก็อาบน้ำอาบท่าให้กับโทนี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอากาศที่ออสเตรียนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบแปรปรวนนะเพื่อนๆ หมายถึงว่าช่วงนี้มันเข้าหน้าร้อนนะคะ แต่ก็จะมีฝนมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่สามารถที่จะพากันนะคะ ออกไปทำงานได้ ก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวจะทำงานในบ้านแล้วกันเนาะ เพราะว่า เอ่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ ที่บีเดินทางไปอีเกียนะ แล้วก็ไปซื้อ เอ่อ โคมไฟนะคะ หลอดไฟมา ก็จะเปลี่ยนนะคะ ทั้งหมดเลย ห้าห้องนะคะ มีห้องนั่งเล่น ห้องกินข้าว ห้องครัว แล้วก็ข้างบนอ่ะ มันจะมีสองห้องนะคะ เป็นห้องนอน วันนี้ค่ะ ก็ถือว่าบีอ่ะทำความสะอาดครั้งใหญ่นะคะ เพราะว่าต้องทำทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง ส่วนแฟนนะคะ เขาก็เอ่อเจาะนะคะ เปลี่ยนพวกโคมไฟอะไรของเขาเสร็จแล้วก็ถือว่างานของเขาเสร็จใช่ไหม แต่เราอ่ะเป็นแม่บ้านค่ะ งานของเราอ่ะมันก็เสร็จทีหลังเขานะคะ ห้องข้างล่างนะคะ สามห้องอ่ะมันเป็นห้องกว้าง มันไม่ค่อยมีของ เวลาที่แกเจาะแล้วฝุ่นมันลงมาใช่ไหมคะ มันก็ทำความสะอาดง่าย เราก็แค่ปัดกวาดแล้วก็เช็ดถูค่ะ มันก็เสร็จเรียบร้อย ส่วนห้องข้างบนนะคะ มันก็จะมีสองห้อง บีก็ ทำห้องนอนแล้วก็ห้องนวดนะคะ มันก็เลยจะมีเตียงมีพวกผ้าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยจะต้องเอาพวกผ้าห่มผ้าขนหนูอะไรพวกนี้ค่ะ เอาออกก่อนนะคะ แล้วก็เวลาที่เขาอะมาเจาะเพดาน มันก็จะเปิดแต่ผ้าคลุมเตียงนะคะ บีก็จะได้เปลี่ยนเอาอันใหม่วันนี้นะคะ ก็ถือโอกาสว่าจะจัดห้องใหม่ด้วย เพราะว่าไปเจอโคมไฟนะคะมาสองดวงค่ะ เราก็เลยแบบเออเดี๋ยวจะลองจัดห้องใหม่ดู แล้วก็กวาด ปัดกวาดเช็ดถูนะคะ แต่คนที่สบายที่สุดก็คือโทนี่นะคะ วันนี้ตัดขนแล้วก็อาบน้ำแล้วดูสิ บีก็เลยให้เขาขึ้นเอ่อไปรอนะคะ บนเตียง แล้วดูน้องนะ แบบ นอนเฉยมากนะเพื่อนๆแบบว่านอนสอนง่ายเนาะ ก็เลยจะไม่รักหมาเราได้ยังไง ตอนนี้นะคะก็มาที่ห้องนวดนะ ก็ จัดใหม่นะคะ คือแบบเอาเตียงย้ายเขานะ เพราะกลัวแบบมันจะมีขี้ฝุ่น แล้วก็มาปัดกวาดเช็ดถูค่ะวันนี้ ทั้งวันเลยค่ะ บีก็เอ่อทำข้างบนนะคะ เพราะว่าข้างล่างบีทำเสร็จแล้ว ส่วนแฟนบีนะคะก็ เขาเรียกอะไรยาแนวนะ แกก็หางานของแกทำตลอดค่ะ ก็ต่างคนต่างมีงานทำแหละวันนี้ แต่ว่าวันนี้ทั้งวันเลยนะคะ พวกเราทำงานกัน งานข้างนอกถ้าอากาศดีๆก็ต้องออกไปทำนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอากาศไม่ดี เราก็จะทำงานในบ้านกันค่ะ เพราะว่าบ้านของเรามันก็ยังต้องมีอะไรที่จะต้องซ่อมอีกเยอะนะคะ เพราะว่าบ้านมันเป็นบ้านเก่าค่ะเพื่อนๆ อันไหนที่มันจะซ่อมได้เราก็จะซ่อมนะคะ ประตูก็ยังไม่ได้เปลี่ยนซื้อมาไว้แล้วนะคะ ตั้งไว้อยู่แต่ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้แผนที่จะทำก็คือว่า เปลี่ยนประตูตรงหน้าบ้านแล้วนะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนพื้นนะคะ ตรงช่วงข้างหน้าบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวรอรอแฟนค่ะ เพราะว่าบีเองบีก็ทำไม่ได้เนาะ แกเป็นช่าง เดี๋ยวแกว่างตอนไหนแกก็ทำ ส่วนเราก็ช่วยเอ่อเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ช่วยได้ แล้วก็เรื่องของความสะอาดเราก็ทำความสะอาดค่ะ เอาละจ้ะเพื่อนๆ วันนี้เราสองคนก็ทำงานกันทั้งวันเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้บีก็ต้องขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ เอาวิดาเซน ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี เอาวิดาเซน